วิชาชีพในฝันของผมในตอนเด็กๆอาชีพที่จะเปลี่ยนชีวิตได้คือทันตแพทย์
คือเรามองว่าหมอฟันรวยกว่าเราเยอะ
วิชาชีพนี้หาได้วันหนึงเท่าไหร่
ก็หลักแสนก็มี
หลักแสนต่อวัน มีจุดไหนไหมของอาชีพทันตแพทย์ที่รู้สึกแบบ
เออ
อันเนี้ยมันต้อง concern นะเว้ย
จริงมันเหงานะชีวิตทันตแพทย์
คิดว่าตัวเองเลือกถูกไหม
หรือว่าเลือกถูกละที่เลือกมาเป็นทันตแพทย์
ที่ไม่เลือกเรียนหมอด้วยตอน admission ตอนนั้น
ก็อาจจะ
เข้าสู่อาชีพที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
หลายๆคนอาจจะอยากรู้นะผมต้องสารภาพเลยนะ
อยากรู้ด้วยเหรอ
เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนอิจฉามาก
อ่า
วิชาชีพในฝันของผมในตอนเด็กๆคือผมเป็นมาจากฐานะปานกลางค่อนล่างแล้วก็คิดอยู่อย่างเดียวว่าอาชีพที่จะเปลี่ยนชีวิตได้เนี่ย
อ่า
คือทันตแพทย์คือทันตแพทย์
คือแพทย์ โอเค
ผมว่าไม่ใช่แพทย์ผมว่าไม่น่าใช่แพทย์แล้วตอนเด็กๆตอบให้ผมเรียนสุขเวลาผมก็มีความรู้นะว่าไม่น่าใช่แพทย์ตอนนั้นคิดว่าเป็นทันตแพทย์
ทำไมอ่ะ ทำไม เฮ้ย
เพราะว่าอะไรไม่เพราะว่าแม่ชอบบอกตอนเด็กๆว่ามันจะมีเราอยู่ในห้องประถมเราก็จะมีร้านที่เป็นร้านหมอฟัน
อ่า
ซึ่งรักษาครั้งหนึ่งอ่ะมันแพงมาก
อ่า
รู้แค่นี้แล้วเราก็รู้ว่าอาชีพเนี่ยรวยแต่ไม่รู้รวยแค่ไหนรู้ว่ารวยแล้วกันน่าจะเป็นต้นกำเนิดนะของคำถามในใจผมมาตลอด
อ่า
จนวันนี้ผมสารภาพผมยังไม่ค่อยรู้เลยนะผมเลยคาดหวังว่าคลิปเนี้ยจะช่วยตอบคำถามผมนะครับว่าวิชาชีพทันตแพทย์เนี่ยมันเป็นยังไง
กูกลัว มึงเปิดมาขนาดไหนกูกลัวแล้วเนี่ย
<laughs> ก่อนอื่นเลยขอเริ่มต้นก่อนนะครับเล่าที่มาที่ไปนิดนึงว่าทำไมหมอหมีถึงมาทำอาชีพทันตแพทย์
คือสารภาพตรงนี้ว่าตอนที่เอ็นอะสมัยเรามันจะเป็นแบบ
รู้ว่าแก่เลยนะพูดว่าเอ็นพูดเอ็นนี่แม่งโคตรแก่เลย
Admission Admission Admission
admission สมัยเราเป็น O N N แต่ว่าจะแยกกสพท
เอ๊ะ
กสพทเป็นคุณหมอ
เราไม่ได้แก่แพทย์เหรอ
คือคุณไม่ได้สอบไงคุณเป็นเด็กทุนไงขอตี
ไม่ใช่ คุณเป็นเด็กชีวะโอลิมปิกเหรียญทอง
เอาเขียนเอาไว้
อ๋อโอเน็ตที่มันง่ายกว่าเอเน็ตใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่
อ่าโอเคโอเค
โอเน็ตเอเน็ตกสพท
ไม่แต่ แต่ว่ามันจะเป็นแยกสองรอบ
อ่า
อาชีพสายการแพทย์อะจะสอบกสพท
อืม
อันเนี้ยไม่ได้เลือกทันตแพทย์เลย
เรื่องอะไรครับตอนนั้นนะเฉลยหน่อย
เลือกแพทย์ เลือกแพทย์เลือกแพทย์อย่างเดียว
แปลว่าคุณเคยอยากเป็นหมอ
งงหมายถึงว่าเลือกแล้วอันนั้นไม่ได้แล้วค่อยมาเลือกทันตะเนี่ยเหรอ
อ่าใช่มันจะมีรอบ admission กลางมันจะมีกสพทแล้วมันก็จะมี admission กลาง
ใช่ใช่
กสพทเลือกโรงเรียนแพทย์สามอันดับ
อ๋อ
อ่า
ในนั้นมีทันตแพทย์น่าจะตอนนั้นจะเป็นทันตจุฬา
มีไม่ครบมีไม่ครบทุกอัน
มีไม่ครบมีไม่ครบใช่ใช่น่าจะเป็นทันตจุฬาทันตมหิดลมีอยู่
อ๋อ
อ่าแต่คุณนั้นไม่ได้เลือกอะไรทำให้การที่คุณเลือกตอนรับรอบแรกเป็นแพทย์อย่างเดียวหนึ่งคณะหนึ่งมหาลัยแล้วมาเป็นเลือกทันตะได้
ในเซตกสพท เลือก บอกตามตรงก็คือกูเลือกตามเพื่อนเลย
เออ
ก็คือ
<laughs>
admission กลางอ่ะมันจริงๆมันยังเลือกแพทย์ได้อยู่นะตอนนั้นก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกทันตะที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าจะเลือกโรงเรียนแพทย์ที่อยู่ต่างจังหวัด
ผมจำได้ว่าคณะทันตแพทย์จุฬาเป็นคณะที่มีคะแนน admission อ่ะตัวล่างสุดแล้วกันนะตัวพื้นเนี่ยสูงที่สุดในประเทศไทย
ณตอนนั้นก็จริง
อ่า
ใช่แต
คุณกำลังจะขิงว่าคุณเป็นชนชั้น
่
elite อ่ะคือเรียนเก่งอะตอนเล่า admission คือคุณเรียนเก่งอะ
ตอนนั้น ตอนนั้นน่ะเลือกได้ทุกคณะ
นี่
ก็คือ
เราพูดอย่างนี้ก็ได้
อันนี้ห้ามตัดออกนะห้ามตัดออก
เราพูดอย่างนี้ก็ได้เลยใช่ไหมโอเค
ห้ามตัดออก
ตอนนั้นคะแนน
คือคุณเลือกได้ทุกคณะ
คะแนนตอนนั้นก็คือ
คือคะแนนสูงเกือบเต็มเกือบเต็มประหลอดอ่ะ
เลือกไหนก็ติด
โอ้โห
โอ้ย
มึงเป็นใครวะ มึงเป็นใครวะ
ที่โมที่มาไอ้ซันนี่
เก่งใจเก่งใจมอน
เออ
เกรงใจกูด้วย
อ่าตอนนั้น
กูอะแก้สี่รอบไอ้สัตว์
คณะที่เลือกก็เลยไม่ได้เป็นประเด็นว่า
ไม่หมายไม่หมาย
ก็เลือกคณะที่อยากจะเรียนจริงๆจริงๆก็คือเลือกตามเพื่อน
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเพื่อนที่เขามาเหลือ admission เนี่ยเขาเลือกอะไรกันก็เออเพื่อนเขาเลือกทันตะกันวะ
อืม
กูก็เออแม่งทันตะวะ
เนี่ยเป็นคลิปที่เหมาะกับคน nostalgia นะวัยประมาณ
เออย้อนความหลังนิดนึงว่าแบบ
หมอ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแล้วไม่ใช่แล้ว
เกิด
อันนี้เป็นยุค 90ต้องดู
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
อ่า
ยุค 90จะดูแล้วเข้าใจ
เออ
เกิดอะไรขึ้น
ไอเด็กรุ่นใหม่บอกมึงพูดอะไรกันวะ
เออ
ตอนนั้นแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเข้าไปเรียนทันตะเป็นเหมือนที่เราคิดไหม
ตอนเรียนจบเลยว่าเอ้ยหมายถึงว่า คิดถูกที่เลือกวิชานี้
อ๋อ
คิดถูกที่เลือกอาชีพนี้อ่า
วันนี้เป็นการดีเบตที่ดีนะผมว่าทุกคนดู
เขาจบสวยตั้งแต่แรกเลยวะ
ค่อนข้าง
ของมึงเนี่ยกูต้องพยายาม
ไม่ได้เราจะจบใช่ไหม
ทุกคนค่อนข้างภูมิใจในวิชาชีพตัวเองเหมือนกันนะโอเค
อ่าใช่ ก็พูดได้ตรงนี้เลยว่าเออถือว่าเลือกถูกละที่เลือกมาเป็นทันตแพทย์
อ่า ที่ไม่เลือกเรียนหมอด้วยตอนแอดมิชชั่นตอนนั้น
อืมก็อาจจะ
นะครับแล้วจริงๆแล้ววิชาชีพนี้เนี่ยอยากเข้าประเด็นเลย
อืม อ่า
พอเราผ่านประสบการณ์มา10 ปีเนี่ย
อืม
ไหนลองเล่าหน่อยว่าทันตแพทย์จริงๆแล้วมันเป็นอะไรได้บ้างแล้วแต่ละอันเนี่ยมันมีค่าตอบแทนยังไงครับ
อันนี้มองจากมุมมองคนนอกนะที่เป็นหมอ
คือ อ่
เออ
นะคือเรามองว่าหมอฟันรวยกว่าเราเยอะแล้ว
า
อ่า
ก็ไม่ต้องไปอยู่เรียน
อ่าอันนี้จะได้มาไขข้อข้องใจว่าอันเนี้ยเขาจะผิด
อยากอยากอยาก อยากอยากอยากรู้มุมมองของสัตวแพทย์
แต่ใช่เพราะว่าเราก็มองแบบไม่รู้อะไรนึกภาพออกไหม
อยากรู้ไหม อ่า
อ่า
คนเราก็จะเห็นสนามหญ้าหน้าบ้านคนอื่นเขียวกว่าตัวเองเสมอ
อ่า โอเคใช่ใช่
ไม่แต่เขาอาจจะคิดในใจก็ได้นะว่าก็ยาบาลนะกูเขียวจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ใช่
เขาอาจจะคิดอย่างนี้
แต่มีอีกมุมมองหนึ่งคือเรารู้สึกว่าต้องเป็นอาชีพที่ต้องฝีมือดีมากเพราะเรารู้สึกว่าตอนเรียนเท่าที่เราทราบนะเขาเคี่ยวมากมากในเรื่องของการประดิษฐ์ประดอยอะไรแบบเนี้ยมันมี
อ่า อ่า
pressure ตอนเรียนเยอะเท่าที่เรารู้เออ
นอกจากความจำต้องมีฝีมือด้วยอย่างนี้ป่ะ
รู้สึกว่ามันต้องมีเยอะมากๆ
อ่า
อ่า
อ่ะเออเออเนี่ยอ่ะนี่คือมุมมองเรา
อ่า ไม่แต่ในมุมมองเราอ่ะก็คือแพท
ไม่ต้องมีฝีมือหรอก
ย์ได้เงินเยอะกว่านะหมายถึงว่าในมุม
อ่
อ่า
ในมุมทันตแพทย์อ่ะรู้สึกว่าแพทย์ได้เงินเยอะกว่า
ใจ อ่ะโอเคโอเค
อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราเอาสลิปเดี๋ยววันนี้เรามีสลิป
ไม่เรา ไม่คิดว่า
เอาละขอ
เงินเดือนมา
ไม่แล้วคุณไม่คิดว่าสัตวแพทย์ได้เยอะกว่า
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลยอ่ะเหงานะ นี่คุณมาสองคนมาเนี่ย
ถ้าจะให้พูดก็ต้องพูดในฐานะที่ตัวเองจบมาแล้วต้องใช้ทุนถูกไหม
อ่า
มันก็จะไปเข้าที่โรงพยาบาลรัฐเงินเดือนจริงอ่ะพูดตอนที่กูจบมาเงินเดือนจริงคือ18,000เนี่ยแหละน่า
อ่า
เท่ากันเท่ากัน
จะ เงินเดือนอ่ะคือเบสเท่ากัน
ไอ้ 18,000 มันจะบวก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 อ่ะจน
เอา อ่า
อ่ะ
เป็น
จนเป็นสุทธิ
จนเป็นประมาณ45,000 ถ้าโรงพยาบาลคุณไม่ได้กันดารมากมันจะประมาณนี้
ทำจบมาใหม่ๆทำงานในโรงพยาบาล ก็ประมาณนี้ จนถึง
ยกเว้นว่าถ้าคุณจะอยู่ในเมืองแล้วมันโดนลดค่าตอบแทนอาจจะประมาณสัก40,000 30,000ปลายถึง40,000เยอะสุดๆมากกว่านี้
อืม อ่า อืม
อ่า จังหวัดที่กันดารมากค่าตอบแทนบางตัวมันบวกไปถึง7-8 หมื่น
อ่าอันนี้คือพูดถึงแค่เด็กจบใหม่ที่อยู่โรงพยาบาลรัฐเท่านั้น
อันนี้คือจบใหม่ ใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้ากันดารเราต้องเห็นใจเขานะคือเขา
อ่าเข้าใจอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
อยู่ไกลบ้านแบบมากเลยนะเออเออ
อ่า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 
อันนี้คือในกรณีที่ไม่ได้ทำคลินิกข้างนอก
อันนี้คือ part เดียว
ใช่ใน part ที่เราเป็นข้าราชการอย่างเดียว
เต็มตัว
ใช่
ทำงานกี่ชั่วโมงครับอ่ะ
เวลาราชการคือ8 โมงถึง4 โมง
อันนี้คืออันแรกขาแรกคือขาของเป็นข้าราชการ
ราชการถูกต้อง
แล้วก็จบใหม่นะครับก็ประมาณสรุปก็คือ45,000ถึงประมาณ6 7 หมื่น8 หมื่นแล้วแต่กันดารมากกันดารน้อยขาที่สองนะครับสมมุติจบมาแบบ ขยันกว่านั้นหน่อย
ไม่ได้ไปใช้ทุน
ไม่ใช้ทุนเลยไม่ใช้ทุนเลย
อ่ะ อ่ะเป็นเอกชนจ๋าเลย
เอกชนจ๋าเลยเต็มที่เลยต่อวัน
ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ
หรืออะไรต่อเดือน
แสนถึง120,000
อันนี้คือต่อเดือนเป็นเงินเดือนละ
เยอะเยอะ เงินเดือนถูกต้อง
ทำงานกี่วันครับ100,000 120,000
ก็อาจจะหยุดอาทิตย์ละ1 วัน
หยุดอาทิตย์ละ1วันก็ทำงาน6วันทำงานกี่ชั่วโมงต่อวันเนี่ย
ถูกต้อง ก็อันนี้แล้วแต่ที่คลินิก
แล้วแต่ตกลงกัน
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสัก10 โมงถึงทุ่มคุณจะไม่รับ full time คุณจะรับแค่พาร์ทไทม์หมายถึงว่าคุณวันนี้คุณอยู่คลินิกนี้วันอื่นคุณอยู่คลินิกอื่นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
รายได้อาจจะมากกว่าอยู่คลินิกเดียวทั้งเดือน
อืม สตาร์ทเนี่ยประมาณสัก100,000แต่ไปสุดเนี่ยขึ้นอยู่กับความขยันขันแข็งความถึก
เออ ถูกต้อง อ่า
ความฟิตละตอนนี้พูดถึงสตาร์ทละสตาร์ทก็คือ ทั้งรัฐบาลเอกชนแล้วพูดถึงคนที่จะหารายได้ได้มากกว่านั้นไหมครับแบบยั่งยืนนะ
อ่า พูดในแง่ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันแล้วหมายถึงว่า
คือหมอหมีจะพูดว่าแค่เป็นลูกจ้างอ่ะก็กินไม่หมดแล้วอ่ะก็กินไม่หมดอันนี้ผมสรุปให้เป็นคำพูด
ไม่ไม่เหมื อนกับมึงอะ
เออแต่ผมบอกอย่างนี้จริงๆคือหมอฟันอ่ะไม่ต้องเป็นเจ้าของกิจการก็รวยมากแล้ว
กระชับกระชับ ก็รวยมากแล้วอ่ะถ้าขยันถ้าขยัน
เออเออ
เพราะเมื่อกี้เรากำลังพูดถึงสตาร์ทอยู่ 100,000นะ
ไม่แต่เดี๋ยว ประเด็นว่าเขา deserve ที่จะได้ไหมอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า อ่าอ่า
เออ
แต่หมายถึงว่าถ้างั้นกูเชื่อว่ากูคิดถูกแล้วว่ารวยกว่าหมอแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับรวยกว่าแบบว่า
จริงเหรอ
แบบซิก
ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่เท่าที่ฟังนะเหมือนจะรวยกว่านะ
อ่า
อ่า
พอสมควร
อ่าอ่า
หมอก็มี up level เนาะสัตวแพทย์ก็มี up level ทันตะ up level ยังไงได้บ้างที่อยากจะได้ชั่วโมงต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงแพงขึ้นต่อวันแพงขึ้น
เออข้าราชการจริงๆมันก็โตได้
อืม
หมายถึงว่าทำงานไป10 ปีอะไรเงี้ยแบบนี้เงินเดือนขึ้นไหมก็ขึ้น
อืม อ่า ขึ้นจากอ่ะ18,000อ่ะมา
ตอนนี้ 24,000
24,000
เออ
กี่ปีกี่ปีนะกี่ปี
ทำงานมา10 ปี
10 ปี โอ้โตเร็วเหมือนกันนะ เป็นที่ที่โตเร็วนะ
ไม่ไม่แต่เราพูดว่าเออไปเรียนช่วงหนึ่งมันก็เงินเดือนมันไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อก็เรียนสามเรียนกี่ปีนะตอนนั้น 4 ปีโอเค
เออแต่ 4 ปีแต่มันก็ขึ้นมาแค่เนี้ย
ก็6 ปีอะตีไปทำวันทำงาน6 ปีอะขึ้นมา6,000
เออ อืม
ก็ปีละพันก็สูงอยู่นะ
ก็เยอะอยู่นะเออ
อืม
แต่ว่าถ้าจะขึ้นเงินเดือนของส่วนที่เป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหม
อืม
มันก็มีไม่กี่ทางเลือก คือ เพิ่มเวลาทำงานหมายถึงว่าเพิ่มเวลาทำงานลงเวรให้เยอะขึ้นก็เพิ่มเงินเดือนหรือเพิ่มค่าตัวหมายถึงว่า
อืม อืมอืม อืม
ทำงานเท่าเดิมนั่นแหละแต่ว่าทำงานที่มันได้ส่วนแบ่งเยอะขึ้นงานที่มัน
อืม อืม
ซับซ้อนมากขึ้น
อืม
งานที่มันซับซ้อนมากขึ้น ค่าใช้จ่ายหมายถึงว่าที่คนไข้เข้ามารับบริการอ่ะมันก็จะสูงอยู่ละ
อืม
ก็คืองานเฉพาะทางนั่นแหละ
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เป็น specialist เนี่ยก็ได้เปอร์เซ็นต์สัดส่วนที่สูงกว่า
ส่วนมากมักจะสูงกว่า
อ่า ครับครับก็เรียกว่าการ up level แบบหนึ่ง
คล้ายกันคล้ายกันเขาก็
อ่า
อ่า
มีไปเรียนบอร์ดหรือว่า
มาเหมือนกันนะของ
อ่าอ่า
certificate
คนกับของสัตว์ก็เหมือนกัน
ถ้างั้น
อ่า
อ่าอ่าอ่า
คงคล้ายกันในประเด็นนี้
อ่าใช่แต่หมายถึงว่าด้วยความที่ต้องบอกว่างานที่มันเฉพาะทางอ่ะมันก็ค่าใช้จ่ายมันจะสูงอยู่แล้ว
ไหนลองบอกขอบบนหน่อยอะที่เราเคยได้ยินก็ได้แบบหูแว่วๆมาเนี่ยว่าในวิชาชีพเมื่อกี้ผมบอกวิชาชีพผมไปนะวิชาชีพหมอหมีเนี่ยคิดว่าแบบอ่ะสตาร์ทเราพอรู้แล้ว45,000 แต่ว่านี่คือชิวๆเริ่มขยันขึ้นมาหน่อยก็สัก100,000
เออ อืม อืม
สุดขอบบนเนี่ยที่เราคิดว่าทำแบบไม่ได้โหดร้ายขนาดแบบทำงาน20กว่าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคิดว่าทั่วไปที่ทำได้แล้วขยันมากๆเนี่ยแล้วก็เป็น specialist ด้วยเนี่ยคิดว่าเราเขาไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการนะครับคิดว่าเขาหาได้เท่าไหร่ต่อเดือน
ต่อเดือนพูดยากพูดเป็นต่อวันแล้วกัน
โอ้โห
เพราะว่ามันก็แล้วแต่คนถ้าเขาขยัน
โอ้โห
เฮ้ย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 อย่า
รวยกว่ารวยกว่ากูจริง
จุกแล้ว
เพิ่งดี
หมอหมอธนาบอกจุกแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่พูดต่อเดียวเพราะคุณไม่ทัน
ๆจุ เขาพูดต่อวัน
เพราะคุณไม่ทัน
อีกนิดนึงต่อชั่วโมงแน่ๆ
ไม่เพราะว่า
ต่อชั่วโมง
เลยว่ะ
มันพูดยากเพราะว่าหมายถึงว่า
ทำงานวันเยอะวันน้อยอ่ะ
เออมันแล้วแต่คนเขาดีไซน์
เข้าใจเข้าใจ
บางคนเขาหาได้วันละแสนแต่เขาทำงานแค่ 10 วันถูกไหม
เดี๋ยวมันจะไปผูกกับเรื่อง work life balance ด้วย
อ่า
เออ
นะ
ใช่เพราะว่ามันมีเพื่อนผมบางคนเนี่ยทำงานแค่เดือนละ
เออ
คนไหนอ่ะ
3-4 วันก็มี
ชื่อหมี เพื่อนผมชื่อหมี
ข้าราชการข้าราชการ
อ๋อโอเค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 ลืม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 
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
วันหนึ่งเขาที่เคยได้ยินมาในวงการแล้วกันเหมือนจากประสบการณ์เนี่ย10 ปีเนี่ย วันหนึ่งเขาหาได้เท่าไหร่สมมติว่าถึงเขานะไม่ได้เก็บเข้าร้านนะครับเขาหาได้เท่าไหร่
อ่า ก็หลักแสนก็มี
หลักแสนต่อวัน
ต่อวันโหเยอะ
อ่า
ก็คือวิชาชีพผมเนี่ย
เลยนะ
ใช่
ก็
เออเออ
บางทีต้องใช้เวลา 3 เดือน
แสนต่อเดือนป่ะ
บางทีเวลา3 เดือนหานะครับอันนี้ก็วันเดียวหาได้
อ่า อ่าไม่แต่ว่ามันก็ต้องเข้าใจส่วนน้อยเป็นส่วนน้อยมาก
ส่วนน้อยอาจจะส่วนน้อยส่วนน้อยส่วนน้อย
คือส่วนใหญ่จะเป็นหลักล้านไง
กูอยากได้เหลือเกินอีดักนั้น
เขาทำอะไรเหรอครับ
กูว่าไม่
ผม ไม่คุณ
มีใครเชื่อใจแล้วอ่ะช่องเนี้ยก็คือแบบเออ
สรุปเยอะกว่าหรือน้อยกว่า
เยอะกว่าเยอะกว่า
จริงเหรอ
แต่เดี๋ยวค่อยไปประเด็นเรื่องอื่น
คิดว่าอาชีพนี้บอกเลยว่าร้านเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหมอฟัน
คือเป็นอาชีพที่เหมือนกับว่าดีไซน์ชีวิตเองได้พูดในแง่เดือนก่อนละกันเดือนนึงอ่ะจะทำงานกี่วันก็ได้ถ้าคุณไม่ได้เป็นข้าราชการสมมตินะ
อ่า
สมมติคุณเป็นเอกชนเต็มตัว
ดีนะ
เดือนหนึ่งมี4 week อย่างเงี้ยคุณก็ดีไซน์ไปเลยเดือนหนึ่งจะทำงานกี่วันอาทิตย์หนึ่งจะทำงานสัก3 วันละกันหยุด4 วัน
อืม
ก็คูณไปต่อ week ก็
ถ้าผมได้วันละ20,000ผมทำงานแค่เดือนละ5
จำ
วันพอแล้ว
ๆอืม
ที่เหลือผมเที่ยวแล้ว ได้ไหมครับ
เวอร์เพื่อนเพื่อนอย่างเพื่อนผมเองทำงานเดือนละ10 วันที่เป็นจัดฟันกันนะก็ทำงานเดือนละ10
เออ
วัน10
เออ
ถึง15 วันอะช่วงเนี้ยส่วนใหญ่ก็
ก็พอแล้วอ่ะที่เหลือก็พักไป
เพราะฉะนั้นเงินเดือนก็จะไม่ได้สูงจนน่ากลัว
เออ
ขนาด
เออ
ไม่แต่ถ้าทำเยอะกว่านั้นมันก็ได้สูงแล้วน่ากลัวได้ถูกไหมล่ะ
ที่คิด อ่าถูกถูก
ใช่
เออ
ถ้าคุณขยันจริงมันก็
แต่เขาพอแล้วแต่เขาพอแล้ว
มันแล้วแต่ว่าอย่างที่พูดถึง FIRE ไงที่เออมันก็มีคนแบบนั้นอยู่
อ่าใช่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 มันก็มี FIRE อยู่ใช่
เขาก็จะสามารถออกแบบชีวิตได้นะผมว่าแล้วก็ถือว่าเรียกว่าเป็นอาชีพที่ค่าแรงต่อวันสูงแล้วก็
อืมถูกมันข้อมันก็ถือว่า อืม
มีอิสรภาพในการบริหารจัดการเวลาค่อนข้างดีนะ
อ่าใช่
ฟังอย่างเงี้ยดูมันมีแต่ข้อดีนะผมอยากถามนะมีไหมข้อแบบจุด
อ่าอ่า
concern แล้วกันในวิชาชีพนี้ที่เราคิดว่าเราควรจะต้องเฮ้ยมันมีข้อเสียเหมือนกันเราต้องทนเรื่องพวกนี้ได้นะเว้ยอ่ะ
อ่า ใช่อ่าข้อเสีย
มีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยก็คือมันใช้ร่างกายเยอะ มันจะมีคนพูดถึงคอบ่าไหล่เยอะมากเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าเวล
เขาปวดคอนะตอนต้น
อ่าใช่
เพราะว่าอะไรครับอ่ะหมอมีต้องขยายความว่าทำไม
คลิปอะเขาปวดคอ
เพราะว่า
อาชีพนี้เป็นอาชีพที่มันไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำงานได้แบบระยะยาวเท่าหมอเนาะที่เราเห็น60 70ก็ยังทำงานเป็นคุณหมอได้ทัน่ตแพทย์มันจะมีช่วงเวลาที่ทำงานได้ดีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมฮะเหมือนนักกีฬาเลยใช่ไหมอ่ะ
อ่าใช อ่า ใช่ อืม คือเอาจริงๆ60-70ถามว่าทำงานได้ไหมก็ได้แหละแต่ว่ามันก็คง อาจจะไม่ได้ มันไม่ได้ perform ได้ดีเท่าสมัยเด็กๆ
อืมอืมอืม
คือ มันก็ล้าหมายถึงว่าเวลาทันตแพทย์ทำงานเนี่ยมันต้อง
อืม ที่เหมือนม้าไหมครับอันนั้น
อันนั้นลา
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เหี้ย
อ่ะครับอ่ะต่อครับ
ขอบคุณครับ
คือคุณต้องก้ม
อ่าใช่
อยู่ในช่องปากเนี่ย
อ่า
นานๆเนี่ยสัก5 ชั่วโมง10 ชั่วโมงเนี่ยมัน
ใช่มันเหนื่อยมันเหนื่อยถ้ามันไม่ได้พักอ่ะมันค่อนข้างที่จะใช้ร่างกายหนักนะหมายถึงว่าคุณต้องอยู่ใน
อืม
position ที่แบบว่าก้มอ่ะ
ยกคนไข้มาสูงๆได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
เออพอพูดอย่างเงี้ยทำให้คิดเลยนะว่าแล้วทำไมเราไม่จัด
ไม่ได้ สูงนะ
ergonomic
อ่ะมันมีวิชาอยู่ด้วยนะ
คนไข้
เออ
แต่ว่าท่าที่มัน ergonomic อ่ะ อาจจะ
ไม่ถนัดอย่างนี้ปะ
มันอาจจะไม่ใช่ท่าที่เราถนัด
อ๋อเหรอ
อ๋อ
มันอาจจะไม่ใช่ท่าที่เราเห็นได้ดีที่สุดบางทีเราทำงานอ่ะเราอยากจะเห็นในปากให้ดีอ่ะอาจจะต้องมีการมุด
อ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อ
ตอนเนี้ย ergonomic
มึงทำท่ามุดนี่คือกูแบบว่าเอ้ยมึงมุดมึงฟันจริงๆเหรอวะเนี่ยท่ามุดมึงแบบว่า
เอ้ย
เหมือน
ท่ามุดเนี่ยนี่ทำ
เหมือนคนทำอย่างอื่นอะ
โอเค
ไม่
เมื่อกี้เป็นหมอฟันอยู่ดีเป็นหมอสู
ครับ
คือท่าที่มันถูก ergonomic มันก็มี
อ่าอ่า
ท่าที่มันดีท่าที่เหมาะกับการทำงานนานๆก็มีแต่ว่ามันเอาจริงๆมันทำไม่ได้หรอกนั่งหลังตรงอ่ะบางทีคุณนั่งทำงานออฟฟิศอ่ะ
อ่า
อ่าคุณยังทำไม่ได้เลยอ่า
บางทีมันก็จะมีแบบ slouch อย่างเงี้ยมันหมายถึงว่าคุณก็ต้องแบบ
อืม
คือมันไม่ได้ท่าที่ถูกต้องตลอดเวลา
มีจุดแบบ pain มากกว่านี้ไหมหมายถึงว่าจุดนี้มันก็ยังอ่ะเข้าใจรับได้อ่ะเข้าใจรับได้มีจุดไหนไหมของอาชีพทันตแพทย์ที่รู้สึกแบบ
เออ
อันเนี้ยมันต้อง concern นะเว้ย
ถ้าจะบอกไม่มีจะเกลียด
ผมคิดว่าข้อเสียอีกอันหนึ่งของอาชีพเนี่ยผมไม่รู้ว่าในคณะที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยเขาใช้ค่าใช้จ่ายเยอะไหมตอนเรียนหมายถึงว่าอุปกรณ์ที่ต้องซื้อเองหรือว่ามหาลัยมี support หมดแต่ว่าในวิชาชีพหลายๆวิชาชีพอย่างสมมติผมสัตวแพทย์เนี่ยคนเข้ารัฐบาลไม่ได้แบบนี้เอกชนเริ่มมีหลายที่แล้วเหมือนกัน ของคุณหมอก็มีคุณหมอที่เป็นเอกชนเนาะแต่ทันตะก็มีทันตะเอกชนนะทันตะเอกชนเนี่ยเป็นทันตะที่ผมว่า ค่าเรียนจะสูงมากๆเพราะเขาพูดกันว่าทันตะเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีราคาสูงพอสมควร ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมค่าเรียนถึงแพงเท่าที่ผมรู้เนี่ยบางที่นี่เรียนต่อปีเนี่ยใช้เงินเป็นล้านเลยต่อปีเออซึ่งนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในจุดที่เป็นข้อเสียแหละใน
ข้อเสีย
แล้ว
การ
อ่า
กว่าจะเริ่มทำงานได้มันก็ช้านะคือเรียน
เข้ามา
ใช่
6 ปีถ้าจะต่อก็บวกบวกบวกอีก
ใช่ใช่
อ่า
เออ
เรียนนาน
เออ
อ่าคือคิดออกแล้วคิดออกแล้วก็คือจริงๆถ้าคุณเป็นทันตแพทย์เอกชนอ่ะคุณเจอคนน้อยมาก
กูตั้งใจฟังเลยนะข้อเสียเนี่ย
มันจะมีทันตแพทย์ที่โสดเยอะมากคุณรู้ปะ ทันตแพทย์ผู้หญิงอะไรเงี้ยโสดเยอะ
อืมอืมอืม
คุณเจอคนน้อยมากเพราะว่าเวลาคุณเข้าไปที่คลินิก
อืม ทำไมคุณไม่เคยแนะนำให้ผมเลย อ๋อเอาไป
ระดับคุณไม่ต้องแนะนำแล้ว หมายถึงว่าคุณทำงานที่คลินิกอ่ะคุณเจอแค่
คนไข้
ใช่คนไข้ผู้ช่วยหมดละเนี่ยนี่คือทั้งชีวิตของคุณละทั้งวันของคุณคุณเจอแค่ผู้ช่วย3-4คนที่อยู่ข้างคุณแล้วก็แค่นั้นอะทั้งวันของคุณ
อืมอืม อ๋อ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะผมว่า อาชีพเนี้เป็นอาชีพที่เหมือนแบบมีสังคมน้อยนะหมายถึงว่าไม่ค่อย socialize อะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
หมอยังต้องคุยกับพยาบาลคุยกับคนไข้คุยกับคนนี้คนนี้
อ่าอ่าอ่า ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใน setting ที่เป็นโรงพยาบาลอ่ะคุณเจอคนน้อยมากเลย
อืมอืม
เออแบบว่าจริงมันเหงานะชีวิตทันตแพทย์
อืมอืมอืมได้เงินแต่เหงา
เออ
ผมอยากเป็น
กูยอม
ไม่มัน
คนนั้นนะ
ถ้าเป็นกูกูยอม
เออเพราะฉะนั้นบางคนอ่ะ
เดี๋ยวให้ผู้ชมทางบ้านไปใช้วิจารณญาณเอา
เออ
ว่าคุณอยากเป็นคนรวย ที่เหงาหรือเปล่า
หนึ่ง มันชอบโดนเปรียบเทียบเยอะระหว่างทันตแพทย์กับแพทย์
หมอทันตแพทย์กับแพทย์
มันไม่ใช่ข้อเสียหรอก
อ่าแต่คนมองว่ามันง่าย
เรารู้ว่าเราทำอะไรอ่ะเรารู้ว่าเราทำอะไร
ใช่ ไม่แต่ว่าบางคนเขาคาดหวังนะหมายถึงว่าพอเขาเห็นเราเป็นทันตแพทย์อะเขาแอบคาดหวังนิดนึงว่าเราความสามารถเราจะเหมือนแพทย์
อืม จริงๆอยากให้หมอหมีช่วย wrap up อีกทีหนึ่งผมว่าเริ่มเห็นภาพแล้ว
อ่าได้ ก็สำหรับตัวเองเนาะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ
อืม
ก็คิดว่าเป็นอาชีพที่มันดีตรงที่ work life balance หมายถึงว่ามันจัดตารางชีวิตเองได้
อืม อืม
ก็อยากทำงานเยอะก็ทำอยากทำงานน้อยอยากพักเยอะก็พัก
อืมอืม
มันค่อนข้างที่จะ flexible ก็ ค่าตอบแทนค่อนข้างที่จะพอสมควร
อืม ที่เขาเรียกว่ารายได้ดีตั้งแต่จบมาดีกว่า
อืม
อยู่ได้เลยอ่ะจบมาก็คืออยู่ได้เลยอ่ะ
จบมาอยู่ได้
เท่าที่ฟังดูน่าจะตั้งตัวได้
ตั้งตัวได้เร็วนะครับก็
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
มีอะไรจะบอกกับตัวเองตอนที่16ปีที่แล้วไหมตอนตัวเองจะเลือกคณะคิดว่าตัวเองเลือกถูกไหม
โลกถูกแล้ว
<laughs> ไม่มีจุดยั้งคิดนิดนึงเหรอ
ถามหมอม่อนอีกทีถ้าหมอม่อนเลือกกลับไปได้
ยั้งคิด ก็ขอบคุณหมอหมีเนาะผมว่าวันนี้เราน่าจะได้เห็นอาชีพทันตแพทย์ได้ครบทุกมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะ inspire น้องๆหลายๆคนที่วันนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเลือกทางการแพทย์อะไรอย่าเพิ่งหนีไปไหนเพราะอะไรเพราะว่ากำลังจะบอกว่าเรากำลังจะมีอีกหนึ่งอาชีพสำคัญนะที่เขาเรียกว่าเป็นซูเปอร์ไอดอลนะเด็กๆหลายๆคนเกิดขึ้นมาเนี่ย
ใช่ อ่ะ
ถูกฝังหัวเลย2 ขวบ 3 ขวบว่าเป็นอะไรครับ
เออ เป็นหมอดิ
อ๋อไม่ใช่สัตวแพทย์หรอ <laughs> เป็นหมอนะครับเพราะฉะนั้นเราเหลืออีกอาชีพหนึ่งเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันนะครับใน EP ถัดไปโอเคบ๊ายบายครับ
เออ ได้ โอเคครับ สวัสดีครับ